สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆ และคืนนี้ก็มาส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินในทุกๆวันนะคะ ปล่อยให้เรื่องของความรักเป็นเรื่องของเวลานะคะ ให้มันโฟลว์ไปกับความรู้สึกเราทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมันถึงเวลามันก็จะคลาย มันก็จะมีทางออกของมันเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่เมื่อเราพยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะต้องการคาดหวังมากๆ มันจะยิ่งทำให้เราได้ เหมือนกับว่าไม่ balance กับชีวิตของเราเอง รู้สึกว่าจดจ่อมากเกินไป เพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา คนที่ใช่ก็ใช่ คนที่ไม่ใช่ก็ออกไปจากชีวิตของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรักแล้วก็เคารพตัวเองให้ให้มากๆ เพราะถ้าคุณรักตัวเองให้มาก มีให้เกียรติตัวเอง ซื่อสัตย์ แล้วก็มีพลังงานที่หนักแน่นและเข้มแข็งควบคุมอารมณ์มีเหตุและผลมากๆ คุณจะเจอคนคนนั้น คนที่เป็นพลังงานเหมือนกับคุณ ดึงดูดเข้ามาในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่ทันได้ตั้งตัว เมื่อเราโสดมากๆ เราจะโฟกัสบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเจน และได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าโสดยิ่งโสดนานยิ่งรู้สึกว่า เอ่อ เราต้องการอะไร และเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเราดึงดูดเข้ามามากๆ เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้ต้องการใครหรอกเราอยู่ได้ด้วยตัวเองก็ได้ แต่เมื่อถึงวันนั้นจุดๆนั้นของชีวิตอาจจะเป็น ช่วงกลางนะคะ กลางคนไปแล้ว คุณอาจจะได้เจอเขา หรือว่าบางท่านก็บั้นปลายชีวิตที่ได้เจอนะ ช่วงวัย ห้าสิบ ก็เป็นไปได้ หรือ ห้าสิบ อัพเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับวันแล้วก็เวลาช่วงจังหวะของชีวิตของคนเรานะคะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงๆ เจอแล้วก็ต้องเรียนรู้ เจอแล้วต้องใช้เวลา พอใช้เวลาอีกไม่ใช่อีกนะคะ ก็แยกก็ห่างกันออกไปอีก เพราะฉะนั้น ขอให้รักและเคารพตัวเองมากๆ ถ้าเรามีความสุขกับตัวเองแล้ว มันเป็นความรักเริ่มแรกนะคะ เพราะเราไม่ต้องการความรักจากใคร ความรักคนนั้นที่เข้ามาเป็นอะไรที่เสริมเรา เป็นโบนัส เป็นสิ่งที่ดีๆ แต่เราจะต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน เพราะไม่เช่นนั้นเราจะวิ่งตามหาความรักแบบไม่สิ้นสุดนะคะ โอเค topic ของเราวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครรักคุณและต้องการคุณมากเหลือเกินนะคะ มาดูซิว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้นะคะ ใครรักคุณนะคะ และต้องการคุณมากเหลือเกินนะคะ มาดูซิ จะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ใครรักคุณและต้องการคุณมากเหลือเกิน คะ โอเคมา สามเหรียญนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นคนใจเย็นมากนะคะ ใจเย็น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุและผล เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มีอะไรวางแผนในชีวิต แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง อาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำ หรือเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบศิลปะ ชอบอะไรที่มันเป็นงานฝีมือนะคะ อะไรแบบนี้ มีพรสวรรค์ เป็นคนที่ละเอียดละเมียดละไมนะคะ มองอะไรได้ดีออกจุด จุดนู้นจุดนี้จุดตรงนั้น ข้อบกพร่องอะไรต้องเสริมอะไรยังไงนะคะ เป็นคนที่ละเอียดนะคะ แล้วเป็นคนที่มีความ มีความสุขนะคะ เป็นคนแฮปปี้ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ ดูขรึมๆ ดูจริงจังนะคะ The High Priestess เป็น คนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี หรือคุณกับเขาเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องไม่ชัดเจนกัน หรือว่าเรื่องที่มันคลุมเครือซับซ้อนนะคะ กันและกันนะคะ The Wheel of Fortune เหมือนกับว่าคนนี้คุณรู้สึกว่าเป็นดั่งโชคชะตาที่ นำพาได้มาพบเจอกัน มีความต่างนะคะ ไม่ว่าจะต่างเรื่องของทางไกลที่ต่างกัน ต่างภาษา อายุที่ต่างกันนะคะ แล้วก็มีประเด็นห่างไกลกันออกไปด้วยนะคะ อัศวินถ้วย เขาเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี เขาเป็นดู เขาเป็นคนที่ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ นะคะ ดูแบบดูเข้มอ่ะ ดูหล่อ ดูแต่งตัวทันสมัยอ่ะนะคะ เสื้อยืดกางเกงยีนก็ได้ ลองใส่รองเท้าผ้าใบ หรือว่าเป็นรองเท้าอะไรที่แบบดูดีมีคลาสสไตล์เขานะคะ มีหมวกนะคะ ใส่หมวกบางครั้งนะคะ อะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความ มีความหล่อนะคะ มีเคราหน่อยๆ บางทีอาจจะไม่ไว้เคราเลยก็ได้นะคะ แต่ แต่อาจจะมีไว้บ้างอะไรแบบนี้นะ แต่งตัวทันสมัยค่ะ ถ้าดูอายุ เยอะกว่าคุณมาก เขาก็ดูเป็นคนที่ยังอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย เขาเป็นราชาถ้วยธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่อบอุ่น friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนชอบธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ เป็นคนใจเย็น แล้วก็มีเหตุและผลนะคะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้เป็นอย่างดี มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่เป็นประเด็นจากคุณด้วยหรือเปล่านะ คนคนนี้ที่คุณตัดจบจากเขามานะคะ ราชินีดาบนะคะ คุณเป็นคนที่สวย เซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตัดคือตัดจบคือจบนะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่ดูลึกลับและน่าค้นหามากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณ คุณเจอเขาเหมือนกับแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างให้ได้มาพบเจอกัน เหมือนกับเป็นความรู้สึกของความ ความหยินกับหยาง ความลงตัว รู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ เหมือนมันจะมีความต่างอะ แต่มันก็ มันไปด้วยกันได้ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่สะดุด สะดุดลงด้วยกาลแล้วก็เวลา หรือว่าด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับ รอคอย หรือความไม่เข้าใจกัน หรือความไม่เท่าเทียมกัน หรือว่า เอ่อ ความเห็นไม่ตรงกัน หรือคุยกันในเรื่องของความชัดเจนไม่เป็นไปตามที่ ที่คุยกันแล้วมี มี มีความขัดแย้งกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะทิ้งให้คุณรอ เขาอาจจะทิ้งให้คุณรอแล้ว คุณก็เลยแบบเหมือนกับว่าไม่อยากรอแล้วก็เดินจากเขามาก็ได้นะคะ ขึ้นเป็น Two of Cups เลย พลังงานของ Twin Flame หรือว่า Soul Connection หรือว่า Twin Soul นะ คนคนนี้มีความแตกต่างจากคุณนะคะ แน่นอน ทางไกล อายุที่ต่างกันมากๆ แล้วก็ต่างชาติต่างภาษา แล้วก็มีความรู้สึกของ power ที่ต่างกัน เขาอาจจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนที่ popular มีเสน่ห์ ดูออร่า ดูดี ดู perfect ในสายตาของคุณนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่าง แต่มันก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆที่ได้พบเจอ มันถูกชะตานะคะ ต้องตาต้องใจ เหมือนกับว่าได้ ได้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แล้วก็มีเรื่องมีประเด็นห่างกันออกไป นิ่งกันออกไปนะคะ Two of Cups รอคอยการกลับมาพบเจอกับคุณ รอคอยการ union กลับมาพบเจอกันของ Twin Flame ที่มีความรู้สึกของความผูกพัน อยากที่จะพบเจอปรับความเข้าใจพูดคุยนะคะ มันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนนอนที่คิดถึงยามค่ำคืนที่หลับฝันฝันถึงมีความรู้สึกผูกพัน จิตวิญญาณลึกๆภายในจิตใจระหว่างคนสองคนอยากได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความสุขความสวยงาม ที่มีแต่ความสุขสดใสพัฒนาความสัมพันธ์ไปที่ทางที่ดี การได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง แล้วก็มีความสุขด้วยกัน ได้นัดเจอกัน ได้เดทกัน ได้ปรับความเข้าใจ ได้พูดคุย ได้อัปเดตชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นคือเขารักและเขาก็ต้องการคุณมากเหลือเกินนะคะ คู่ที่คุณกับเขามี soul connection ร่วมกันนะคะ มีเป็น twin flame ก็ได้ soul connection ก็เหมือนกับว่าเป็น เป็นคู่แท้นั่นแหละที่มีพลังงานความรู้สึกที่สามารถที่จะฝันถึงกัน หรือว่าสามารถที่จะสื่อถึงกันได้นะคะ twin flame ก็คล้ายๆกัน แต่ว่า twin flame มันจะลึกและ deep ลึกซึ้งมากกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขามี soul connection ร่วมกันนะคะ และคนที่เป็นประเด็นกับคุณด้วยที่เหมือนกับว่ามีความผูกพันกัน เคยคุย เคยมีประเด็นกัน เคยคุยในเรื่องของอนาคตกันไว้หรือเปล่า คนคนนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยคุย plan ในเรื่องของอนาคตกันไว้ ที่เกิด ที่จะเกิดขึ้น แต่มันอาจจะยังสะดุดและไปไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขา อยากที่จะอัศวินถ้วยอยากเดินหน้าตามความรู้สึกตามหัวใจมาหาคุณรอคอยนะคะห้าเหรียญรอคอยและยังส่องยังมองยังตามคุณอยู่ในโลกโซเชียลหรือว่าในความฝันบางสิ่งบางอย่างในความคิดถึงการจินตนาการถึงรอความโชคดีที่ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งเขาก็มีความหวังเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งถ้าโชคดีถ้าได้มีจังหวะที่ดีเขาคงจะได้กลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งและหวังว่าจะได้พบเจอคุณอีกครั้งนะคะ ในไม่ช้า ขอเอาคำของเขาค่ะ เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรณตอนนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะเราต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ดูแลตัวเองดูแลซึ่งกันและกันเขารู้สึกถึงคุณนะคะว่าคุณอยู่ ในใจในความรู้สึกของเขาเสมอเขาอยากที่จะกลับมาเป็นคน ใหม่ที่ดูแลที่เทคแคร์คุณให้ดีกว่าเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ต้องปล่อยให้คุณไปนะคะ เขายังรู้สึกคิดถึงคุณและต้องการ พบเจอกับคุณมากๆเลยเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะในบางครั้งที่เขารู้สึกคิดถึงคุณเขากลัวที่จะติดต่อคุณนะคะคือกลัวที่จะติดต่อคุณคุณเหมือนกับว่า มันอาจจะเป็นความไม่กล้าความกลัวความหวั่นไหวนะคะกลัวคุณจะไม่ตอบกลัวกลัวคุณจะไม่ให้อภัยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือ เอาคำของเขานะคะ เพราะเขา รักคุณและก็ต้องการคุณมากเหลือเกินนะคะยังอยากที่จะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งปรับความเข้าใจนะคะในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะได้แต่รอคอยได้แต่มองแล้วก็ได้แต่ส่องคุณอยู่นะคะดูสิ่งต่างๆที่มันเป็นไปก่อนหน้านี้นะคะคนกองเอ่อกับ อี พี นี้ของเรานะคะตอนนี้ใครรักและต้องการคุณมากเหลือเกินนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ